แหมวันนี้งานหน้าสดนะ หน้าเนี่ยไม่ได้ทารองพื้นไม่ได้ทา BB CC Foundation ไม่ได้ลงอะไรเลย อันนี้คือหน้าสดๆจริงๆ ส่วนใครนะที่อยากมีหน้าแบบ ที่ว่าทารองพื้นน้อยที่สุดหรือว่า ทาแค่แป้งออกจากบ้านได้เลย แนะนำตัวนี้เลยจริงๆ ใช้ดี แต่ว่าในกรณีที่ ใครเนี่ยนะคะที่แพ้ง่ายแพ้น้ำหอมเนี่ยก็ต้องเนี่ยรอล็อตหน้าล็อตใหม่เนี่ยมาแล้ว คือล็อตที่ไม่ใส่น้ำหอมเลย แล้วก็ตัวเนี้ยจุดเด่นของมันคือจะไม่มีสารกันเสียพาราเบน เพราะว่าหลายคนที่หน้าบางเนี่ยก็จะแพ้ตัวนี้ ส่วนสบู่นี้จะเป็นสบู่กลีเซอรีนเปลือกสน ตัวนี้ก็จะมีส่วนประกอบของวิตามิน B3 เปลือกสนฝรั่งเศส แล้วก็ตัวเรตินอล แล้วก็ใช้กลีเซอรีนชั้นดีด้วย เป็นฟองครีมนุ่มมาก แล้วก็ลื่นละเอียด ล้างออกสะอาดมาก คือถ้าสมมติใครแค่ทาครีมกันแดดหรือว่า BB CC อย่างเงี้ย แล้วไม่อยากใช้แบบว่าพวก ลบเครื่องสำอางก็ใช้ตัวนี้ได้